เนื่องจากว่าผมอยากจะทำคลิปให้มันเป็นขั้นเป็นตอนเกี่ยวกับการทำนะครับ แต่เนื่องจากว่า ผมไม่สะดวกที่จะไปทำคลิปให้ว่ามันทำยังไง ผมขอเล่าคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็คือซื้อถั่วเขียวกักตุนไว้ได้เลย เพราะตอนนี้มันเริ่มแพงแล้ว เพราะข่าวการล้างพิษของถั่วเขียวเริ่มมีผลต่อมูลค่าทางการตลาด สมัยก่อนมันถุงละ21กว่าบาท ตอนนี้มันล่อไป30แล้ว วันก่อนเจียนยังซื้ออยู่ที่31เหลือ26บาทเท่านั้นเองครับ เอาเป็นว่าขั้นตอนครับ ถั่วเขียว1ถุง 1ถุงมันเลย เอามาแช่น้ำ ค้างไว้1คืน ตื่นเช้ามา มันก็จะแตกเมล็ดออกก็ล้างให้สะอาด เสร็จปุ๊บ เอาไปปั่นครับ เวลาปั่น เฮ้ยไม่ใช่ดิ เอาไปต้มก่อน ต้มต้มต้มจนถั่วเขียวมันสุก ไม่ต้องใส่น้ำตาล เพราะเดี๋ยวถ้าหากชอบกินหวานก็ต้องไปหาน้ำตาลปี๊บมาอีก ก็ไม่เอา ไม่ต้องการกินน้ำตาล เดี๋ยวไปใส่น้ำตาลที่มันเป็นน้ำตาลพิษ ก็ต้มให้มันเดือดจนมันสุก สุกเสร็จปุ๊บ ก็เอามาปั่นให้มันละเอียด พอปั่นให้มันละเอียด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  แล้วแช่ตู้เย็น แล้วตักกินเช้ากลางวันเย็น2ช้อน กลางวัน2กลางเย็น2นะครับ เจียนแถมให้อีกหน่อยนะครับว่าการปั่นขอให้ปั่นละเอียด เพราะเมื่อปั่นละเอียดเวลาที่การดูดซึมของร่างกายจะดีกว่าเดิมจำนะครับว่า ถั่วเขียวไม่ได้เข้าไปในร่างกาย แล้วร่างกายไม่ได้ดูดซึมหรือดูดซับถั่วเขียว แต่เกิดจากกระบวนการของหัวใจที่มันกระพริบครับ ตับตับตับ มันทำให้กระบวนการยืดหด อวัยวะภายในมันจัดสรร และ หัวใจเราเนี่ยครับ เท่ากับดวงอาทิตย์ที่มันดูดกับผลักเนี่ยแหละครับ ตับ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 เนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้น ไม่รู้แหละว่า เราอ่ะ ยังมีชีวิตอยู่ได้ ก็ด้วยการที่เราอ่ะ ลดแรงสะสมหรือลดแรงต้าน เป็นแรงสะสาง ก็ด้วยการล้างพิษในร่างกาย ย่านาง รางจืดผสมกัน แถมให้นะครับ ในอัตราส่วนที่เท่ากัน เสร็จปุ๊บ เวลาจะล้างให้เอาไปแช่ น้ำเกลือ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็แช่ข้าวสารอีก1ช้อนโต๊ะ ประมาณ 10-15 นาที แล้วก็ล้างออก พอล้างออกเสร็จปุ๊บ คือถามว่าน้ำเกลือกับข้าวสารจะทำทำไม ดูดพิษครับ เพราะเราไม่รู้ว่าย่านางรางจืดเนี่ย มันซึมซับพิษอะไรมาบ้าง เราก็ดูดพิษออกก่อน พอดูดเสร็จปุ๊บ ก็เอา ของสองอย่างเนี้ยครับไปปั่นเวลาปั่นอันนี้ทริคเคล็ดลับ อย่า ปั่น แล้วกดแช่ครับ1 2 3 4 5แล้วปล่อย1 2 3 4 5แล้วปล่อย โอเคนะครับ หลังจากนั้นเมื่อได้ละเอียดแล้วก็คั้นน้ำเอากากจะเอามาทาตัวหรือมาโบะหน้าก็ได้ไปดูสรรพคุณใน Google มีเยอะ สรรพคุณของย่านางรางจืดนะครับ มันเอาไว้ทำอะไรหลายๆอย่างมากเราเอาน้ำมันมาใช่ไหมฮะพอน้ำมาเสร็จปุ๊บก็แช่ตู้เย็น เวลาจะใช้ก็เอามาทานเอามาเทใส่แก้วเป๊กและผสมน้ำ1 ลิตร ซัดโฮกเลยครับ เช้ากับวันเย็นเช้าเย็นก็ได้แล้วแต่ความเหมาะสมมันเป็นน้ำคลอโรฟิล อีตัวเนี้ยล้างพิษย่านางรางจืด ถั่วเขียวต้ม จืด อีกอันหนึ่งที่เจียนยังไม่ได้ลอง อย่างหนักอย่างอุกฤษคือน้ำสหายก็คือน้ำขิงกับน้ำมะนาวแล้วผสมกับแอปเปิลซึ่งเดี๋ยวเจียนจะไปคุยกับนักวิชาการก่อนว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ apple cider vinegar เพราะว่านำเข้ามันราคาแพง ใช้น้ำส้มอื่นได้ไหมเชื่อว่าได้เพราะว่าเคยคุยแล้วเดี๋ยวเราไปคุยให้ละเอียดก่อนนะครับ อันต่อมาคือ ชาเขียว เรื่องที่เจียนเล่าทั้งหมดนี้ครับสามารถไปตามหาดูได้ในโลกออนไลน์เช่น TikTok ก็คือชื่อช่องนะครับอาจารย์เอก ก็จะมีทั้งผลิตภัณฑ์ถ้าไม่อยากทำเองและหรือในตลาด e-commerce ทั้งหมดจะมีผลิตภัณฑ์ที่เจียนว่านี้ไว้นะครับแต่ถ้า ชอบ หรือไม่ชอบหรือพึงพอใจไม่พึงพอใจแบบไหนก็ adapt apply ได้แล้วมีผลประการใดช่วยกรุณามาบอกเจียนด้วยว่ามันได้เรื่องหรือไม่ได้เรื่องอะไรที่เจียนเอามาขับพิษนี่ครับดูนี่ มันเน่าทั้งแขนเลยครับ สองแขนครับ ก่อนหน้านี้มันเน่ามันไม่เห็นแล้ว มันไม่เห็นแล้ว เจียนก็เลยไม่รู้ว่ามันหายเพราะตัวไหนเพราะว่าเจียนใช้นางแซงด้วย โอเคนะครับก็ เกรงว่า จะไม่ทันทำให้ดูเพราะว่ามันแช่อยู่เนี่ยครับดูมืออย่างนี้จะเห็นได้ชัดเห็นไหมครับว่าเจียนล้างพิษเห็นไหมครับเห็นไหม เกรงว่ามันจะไม่ทัน พอไม่ทัน มันก็ไม่สมกับที่อยากจะได้ข้อมูล แล้วเจียนก็รู้สึกดีว่าอ๋อมันมาถูกทางแล้วว่าที่ทำเรื่องนี้ เจียนจะเอามาใช้ ให้เกิดประโยชน์กับผู้คน และจะอาศัยส่วนต่างของ บุคคลที่ไม่มีความพร้อมแต่อยากทานเอาไว้วันหน้าอาจจะได้เจอมากกว่านี้เพราะฉะนั้น ง่ายๆเลยเจียนคือหนูทดลองหรือทดลองให้กับตัวเองเรียบร้อยแล้วแล้ว ผลประการใดยังไงก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้เรื่องไม่ต้องปิดพลังทางตรงในทางอ้อมลบไปดีจะได้ไม่ต้องไปคุช ธรรมชาติของเราจะดูแลตัวเราเอง ระวังให้ดีนะครับ อย่าเชื่อเจียน จะต้อง เชื่อมั่นในตัวเองด้วยการ ทำความเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำ ด้วยการชงเอง กินเอง แล้วก็ผลิตเอง ผลลัพธ์จะปรากฏ อย่าให้ภาษาคนกลางเช่นเจียน มาเป็นเงื่อนไข จะเข้าใจไม่เข้าใจไม่เป็นไร แต่ไปทำดูก็จะรู้เองแล้วเอามาบอกกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยังไง
เออ มารับหน่อยวันนี้ ไอ้นี่แบบว่าออเดอร์เข้าเพียบเลย
เฮ้ย มันไม่ใช่ที่ตกลงกันไว้หรือเปล่าจุมตรี
มันอาจจะอยู่เหนือข้อตกลงก็ได้มันเพราะอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงได้กระทันหันทุกทีแหละโอเคบุยบุย
จุมตรีเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
อืม นี่จะทำข้าวกล่องให้เขาเนี่ย2,000กล่องเนี่ย
แล้วพรุ่งนี้ของเราจุมตรี
เออพรุ่งนี้ก็เข้าว่ากันไปตามทีละเสร็จถึงบ้านก่อนก็คุยกันยังไม่ได้เก็บเสื้อผ้าเลย
แม่เรานั่งกันอยู่สองคนเราก็ชิลเลยนะแม่
ฮะ
เรานั่งอยู่สองคนเราชิลเลยนะ
ใช่ใช่ชิลไปเลย โอเคบุยบุยเดี๋ยวเดี๋ยวหลงลืม
แม่ แม่ แม่แล้วที่น้ำยาล้างรถหนุ่มอยู่ที่ไหนอ่ะ
ไม่ทราบ
นั้นเดี๋ยวแม่กลับมาแม่มาหาด้วยนะแล้วแม่ก็ล้างรถหนุ่มด้วยนะ
ไม่รับปาก
โบอะไร
เอาเลยจะทอดของให้เขา
ขอคำคมสำหรับแฟน คุณเคยปะคุณโทรหาแม่แม่โทรหาคุณแต่เรื่องที่มันเป็นเรื่องหรือมันเรื่องไม่ปกติ หรือไม่ใช่เรื่องอะไรเลยคือ เวลาอยู่ด้วยกัน แม่ผมมักจะพูดอะไรลอยๆขึ้นมาแล้วนึกว่าผมได้ยิน ผมเลยบอกว่า พูดให้ได้ยินด้วย ให้โต้ตอบด้วยไม่ใช่พูดออกมาแล้วก็นึกว่าได้ยินผมก็เลยแก้ด้วยการอ่ะเดี๋ยวโทรหาเลยแล้วกันไปดูกันเลย
ได้ยินเสียงป่ะล่ะ
หน้าอยู่ไหนอ่ะ แม่ เดี๋ยวเรื่องนี้หนุ่มจะรับผิดชอบเองหนุ่มจะปรับตัวเข้าหาหน้า
อืม
เรื่องนี้หนุ่มจะปรับตัวเข้าหาแม่เองแม่ไม่ต้องรับผิดชอบตัวเองละ
อืม
หนุ่มเคยบอกแล้วไงว่าเวลาแม่พูดอ่ะ เหมือนกับว่าหนุ่มอยู่ตรงไหนอะแม่
นึกว่าจะได้ยินไง
ไม่ได้ยินหรอกแต่ว่าเดี๋ยวหนุ่มจะรับผิดชอบเองเพราะว่าหนุ่มจะปรับตัวเข้าหาแม่เองโอเคยัง
อืมอืมโอเค
โอเคแกงส้มนี่อร่อยมากนะแม่
อืม
บุยบุย ชอบประสบการณ์ตรงแบบนี้กับเจียนและชมตรีบุยปุยก็สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกับทุกสิ่งทุกอย่างที่กลับมาหากันได้และถ้าหากมีข้อหักล้างย้อนแย้งหรืออยากเพิ่มเติมที่ใต้คอมเมนต์ครับ